ครับก็ขอสวัสดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะฮะ ผมชื่อ เกมเมอร์สองพันสิบเจ็ด ทีวี เรียกง่ายๆก็คือเกมเมอร์ทีวีนั่นเอง ก็ เราวันนี้เราก็จะมาเล่น Shadow Fight ภาคญี่ปุ่นนะฮะ อ่า กดเข้าไปเลย
จิรายุทธอาจจะบังเอิญมาก็ได้นะจ๊ะ
คนที่หาว่าไม่ ไม่ ไม่ต้องไปสนมันนะฮะ เอ่อ เป็น เป็นคนนอกกรอบ นอกรอบนะฮะ
เขาก็ต้องแคร์ฉัน
ไม่ใช่ในกรอบ
เขาไม่แคร์ฉัน
ใช่ไหมพี่เหลน
แต่เธอก็มากับผู้ชายคนอื่นนะ แต่เขาก็ต้องแคร์ฉัน
ก็
ต้องหึงฉัน ต้องห่วงฉัน
เรา
ทุกครั้งสิ
อืม อืม รอก่อนนะฮะ ก็กด ก็ขอตัดตอน
หญิงงอนนะคะ
เข้า Shadow Fight เสร็จนะฮะ
มา
มาแล้วครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรก่อนนะฮะ นี่ เข้าไปก่อน นี่นะฮะ นี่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  ทุกอย่างที่ผมเล่นมาเนี่ย ก็เพื่อไอ้พวกนี้แหละ ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร นี่จะมีทางขวาสามอัน ตรงกลางหนึ่งอัน สองอัน หนึ่งอัน ขวาซ้าย ตรงกลาง ขวาขวา ตรงกลาง ขวาขวา ขวาซ้าย อืม หลายเลเวลเกิน ก็จะมีทุกท่าที่คุณเห็นนะฮะ นี่นี่นี่ เอา นี่ ก็ความสำเร็จของผมก็เยอะอยู่นะ ถ้าถามอะ ดูครับ ไม่รู้ว่าไอ้นี่อะไร ฟัสนินจา ไฟนินจานี่เอง ก็เฮ้ยเดี๋ยว นี่นี่นี่ เยอะๆเลย นี่ ก็สามนี้ก็ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ เดี๋ยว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  อ๋อ ผิดผิด นี่นี่ นี่ก็คือสามด่านที่ผมเล่นมานะฮะ อ๋อ ผิด ผิดอีกแล้วกู ไอ้เหี้ย เอา เอาไป ตอนที่ผมแคสก็สามทุ่มแปดนะ นี่ทั้งสามด่านนี้ ที่ผมเล่นมาเนี่ย ไม่รู้ว่าทำเหี้ยอะไรได้
หม่อมฉัน
โอ้
นิยมดีมาตั้งแต่ชาติ
นี่นี่นี่ยังยังยังไม่จบตรงนี้นะฮะ เรามาเล่นกันเลยด่านสาม ชาติชาย โอ้ชื่อชื่อ พี่ลินละหนังอะไรอ่ะ หนังอะไรหนังอะไรอ่ะ ช่องวันอ่ะ
แต่ปางก่อน
แต่ปางกร อ๋อ
อะไร เป็นอะไร คุยกับเพื่อนนะ
แค่ อยากดูหน้าทำไมอ่ะ
คุยกับเพื่อนนะ
ฮะ
คุยกับเพื่อนนะ
ไม่แคทเกมอยู่ นี่นี่นี่ ชุดเกราะผมก็เป็นอย่างนี้แหละนะ โอ้ นี่ที่ได้มา มันก็กากเกียนดีนะ เอ้ยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ ว้าว ไอ้เหี้ย เอาก็ได้อะ อ่า ลงลงลง ขึ้น ขึ้นต่อ มึงจะให้กูใส่แค่นี้ อืม เสื้อนี้ก็กากเกียนดีเนาะ
ดูเหมือนชาติภพก่อน หม่อมฉันจะเคย
ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะฮะ
แล้วมาชาตินี้ ท่านจะให้หม่อมฉันทำผิดซ้ำด้วยการแย่งคนรักจาก
ผมจะ
เย็นไหม
บอกไว้
ทำอะไรกัน
แคทเกมครับ
ปิดปิดหน้าต่างด้วยนะอย่าให้แอร์ออกปิดข้างล่าง
ครับ อ่า นี่ของผมนะฮะ ก็นี่เลเวลยี่สิบเอ็ด นี่ยี่สิบเก้า สิบแปด สิบห้า ไม่รู้ว่ากูเล่นถึงไหนเนี่ย
ฉันรู้สึกว่ากำลังรอคอย
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมเล่นถึงไหน
ตอนนี้การรอคอยกลับมารู้จุดหมาย
หลายวันผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้เล่นเลย ไม่ได้แคสให้ทุกคนดู
ก็ทำให้หม่อมฉันระลึกเรื่องราว
ผมงอนนะ เพราะว่าทุกคนไม่ดูอะไรให้กับผมเลย
ที่มีคู่ครองแล้วและไม่มีวันจะมีชายอื่น
บอกง่ายๆว่ากูงอน อ่ะ มาเล่นต่ออ่ะ อืม อ่าฮะ ใครอยากจะฆ่าใครก็ มาลงที่พวกนี้ได้ สี่ตัวเนี้ย สุดท้ายเลย อ่า แล้วก็ ผมจะเล่นแค่ตัวเดียวก่อนนะฮะ ตัวนี้ตัวเดียว มันให้ทีละตัวนะ โอ้ย ไอ้ห่า โอ้ย นี่นี่ อืม นี่นี่นี่หยอด หยอด โอ้ย ไม่เกินสิบนาทีนะฮะ อ่า จบแล้วหนึ่งตัว มีทั้งหมดสี่ตัวกี่นาทีครับ ทุกคนช่วยตอบด้วยนะฮะ อ๋อ ลืม อย่าลืมกระทืบไลค์ กระทืบไลค์ กระทืบไลค์ กระทืบไลค์นะฮะ หรือว่ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ที่ผมเล่นเนี่ย ไม่สูญเปล่าแน่นอน ตาย โอเค เจ็ดนาทีแล้ว ตัวที่สอง ตัวที่สามต่อนะฮะ ตัวที่สามนี่แม่งมึงสานต่อกับตัวนี้เลยเลย โอเค เราก็จะเล่นให้ผู้ชมดูให้จบเลยอะ เอาเลย อืม ตบไป อ่ะ อืม อืม อ้าว อ้าว เออ เฮ้ย เฮ้ย ลืม ลืม ขอโทษด้วยครับ ตบ อ่ะ อืม โอ้ เจ็บนะเนี่ย ปลาดาวกระจายไป เออ เสียบไป ก็ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ กดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าอยากกด ถ้าคุณอยากกดนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันคู่นี่หว่า เสียงคนอ้วนที่ ที่บอกว่าปิดหน้าต่างนะฮะ เป็นครูของผมเอง จบ ก็ สี่ตัวจบแล้วนะฮะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระทืบไลค์ และกระทืบกระดิ่งด้วย ตามที่ผมบอกไปคราวก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายดิเว้ย เฮ้ย